สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับมาเริ่มกันที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก่อนนะครับวันนี้นะครับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเกือบทุกพื้นที่เลยนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับหรือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับขยับขึ้นมาที่17 จังหวัดภาคเหนือรวมถึงภาคกลางนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ในภาพรวมของพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือรวมถึงภาคกลางนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับทุกพื้นที่เลยเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคใต้นะครับที่สถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมดครับ เรามาดูสถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในสัปดาห์นี้นะครับถือว่าสถานการณ์ในโดยรวมเนี่ยอีก 7 วันเนี่ยถือว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์ถือว่าอาจจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับอาจจะต้องมีการเฝ้าระวังอีกครั้งในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับเป็นต้นไปนะครับเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่สถานการณ์เนี่ยอีก 7 วันข้างหน้าเนี่ยถือว่ายังคงมีแนวโน้มที่จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับสามารถตรวจเช็คคุณภาพอากาศได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai นะครับหรือว่าเว็บไซต์ Air4Thai นะครับและสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้นะครับผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ